เลยโดนหนึ่งแผลดิ ป้าเขาไม่ดื้อไม่ได้นะ ระวังร้อนในพี่ มันร้อนทั้งข้างนอกข้างในแล้วตอนเนี้ย น้องยารัน เดี๋ยวเย็นๆค่อยเดินทางไปพะเยา กินก่อน พี่เอสด้วยขอบคุณนะครับเป็นด้วยครับอืมหวานเจี๊ยบเลยพี่เอสด้วย มือมือแต่เนี่ย ก็หนึ่งแผล ตอนเก็บเปลือกเมื่อกี้มัน มันหลุดมือเปลือก แกะด้วยเนี่ย ถ้าสมุทรปราการไม่ร้อนนะ ที่อื่นก็จะไม่ร้อน สมุทรปราการร้อนตับแตกที่อื่นก็ร้อนตับแตกเหมือนกันนะพี่เอสนะอืม เปลือกอยู่นี่ เดี๋ยวมีขนุนอีกสามลูกนะ เฮียเขาเก็บมาเมื่อเช้า เฮียนี่ขนุนเราออกจากน้ำได้ยัง มันน่าจะหนักเนาะ ขนุนที่ต้นที่ถ่ายทุกวี่ทุกวัน ใหญ่มากๆน่าจะสิบโลได้เดี๋ยวลองชั่งดู ว่ากี่โล หมดเต็มเลย ฮะ แสบมือเลยอ่ะจรันเลยน้องจรัน ซ่า เจ็ดโลสองขีด เจ็ดโลสองขีด อ่ะเฮียไม่เชื่อ เฮียไม่เชื่อ
ไม่ใช่ไม่เชื่อ
อืม อร่อยอร่อยลูกสองลูกนี่อร่อยมากเลยนะเฮีย อืมเจ็ดโล เจ็ดโลขีดนะ สองดิ สองขีดเจ็ดโลสองขีด ใหญ่มาก จากทุเรียน จากทุเรียนตอนนี้พวกเราก็มาดูขนุนนะคะเมื่อเช้าเก็บมา เก็บมากี่ลูกนะสามลูก มาเก็บไม่ได้เพราะว่าไปประมาณ สองอาทิตย์หรือยี่สิบวัน เพราะว่ามันอยู่ตรง ริมถนนด้วย รถ รถบ้านตรงข้ามเขามาจอดฝั่งบ้านเจ๊หง เมื่อวานแกงส้มนะ โอ้ใหญ่จริงๆเลย หนัก เจ็ดโลอ่ะ